เอาไว้ถ้าคิดเลข
โอ้ เครื่องคิดเลข
ถูกต้อง เอาลง เอาไว้โทรหาคนอื่น
ฮะ
ไว้โทรหาคนอื่น
โทรศัพท์
ถูกต้อง เอาลง เอาไว้ถ้าตั้งปลุกยามมื้อเช้า
นาฬิกาปลุก
ถูกต้อง เอาไว้ถ้าซักผ้า
เครื่องซักผ้า
ถูกต้อง เอาไว้ถ้าฟังเพลงฟังข่าว บ่มีหน้าจอ มีแต่เสียงซื่อๆ ผู้เฒ่ามักฟัง
ตุ้มหู
บ่แม่น อันฮ้อน มันฮ้อนหลาย สีแดงๆ
เจ้าก็บอกดีๆ นี่แม่ว่า
มันฮ้อน มันฮ้อนเลย จุดอีหยัง จุดอีหยัง จุดอีหยัง
บ่ฮู้
เอาข้าม เอาข้ามไป <laughs> คือของแม่ใจน่ะ เอาไว้ใส่น้ำ อีหยัง
ท่าทางติ
เออ ท่าทาง เฮ็ดท่าทางมา
ขันติ
อีหยังวะ
โอ้
ไก่ขัน
ใช่ เขย่านะ
เขย่า
ใช่
เขาบ่ให้เว้า เขาบ่ให้เว้า
นี่เป็น
แปรงสีฟัน แปรงฟัน
ใช่
แปรงฟัน
ใช่ เนี่ย ชิง
ขูด
ใช่
แม่นบ่เนาะ
ยังต่อ <laughs> เดี๋ยวมาอ่านให้นะ
<laughs>
เฮ้ย มา เวลาสิหมดแล้ว มา ไป